แล้วก็เขาจะมีอยู่ สิบแปด แผนก แล้ว สิบแปด แผนกนั้นนะคะ จะมามาจอยในในโปรเจกต์ที่ที่ที่เขาได้มาทำหลายโปรเจกต์ แล้ว project manager เนี่ยก็จะเป็นคนที่คอยกำกับงาน อันนี้ก็เหมือนกันนะคะที่ทำให้ศักยภาพคนมันออกมามากขึ้น อันนี้ต้องลองลองกลับไปศึกษาดูได้นะคะ แล้วก็คิดว่าจะปรับโครงสร้างขององค์กรเราไหมนะคะ Airbnb เนี่ยเขาก็จะมีมีความโด่งดังอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เป็นกระแสที่ผ่านมาหลังโควิด ก็คือเขาบอกว่าทำงานที่ไหนก็ได้ work from anywhere ไม่ทำที่บ้านก็ได้ หรือว่าคุณจะไปทำที่สถานที่ท่องเที่ยวก็ได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาเขาให้เขามี community และมีประเทศที่เขากำหนดให้นะคะ แล้วบอกว่าคุณเดินทางไปได้เลย เช่นอินโดนีเซียทำไมถึงทำไมถึงอยากให้พนักงานเดินทางไปอยู่ตรงนั้น เพราะว่าเขาทำอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวใช่ไหมคะ พนักงานอ่ะต้องเป็นเหมือนลูกค้าคนหนึ่ง คุณต้องมีประสบการณ์ในการไปเที่ยว ไปรู้ว่าคนน่ะมีประสบการณ์อะไรในการในการใช้ที่พักในในชุมชนที่น่าสนใจ ดูภาพนะคะว่าอันนี้คือที่เขาเชิญชวนพนักงานเขาว่า ไปเลยอยากไปตรงไหนให้ไปมีประสบการณ์ แล้วก็ไปปฏิสัมพันธ์กับชุมชนนี่นะคะ เรามาดูประเด็นที่สองเป็นกระบวนการตัวที่สองนะคะกระบวน